สวัสดีค่ะทุกคน Hi guys, welcome back to my channel. กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับวิดีโอรีวิวหรือเล่าให้ฟังแล้วก็จะมาแชร์จากประสบการณ์ของเราแล้วกันนะคะ ก็ถือว่ามาเล่าให้กันฟัง ก็วันนี้เรากลับมาพร้อมกับวิดีโอรีวิว Wallet on chain ก็ Wallet on chain นะคะ ก็จะเป็น feel แบบ mini bag นะคะ ซึ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของมินณตอนนี้นะคะ ที่อาศัยอยู่ที่เดนมาร์กนะคะ ก็เป็นสังคม cashless นะคะ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็น card หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ ในการใช้จ่ายนั่นหมายถึงว่าการที่เราจะต้องพกธนบัตรหรือพกอะไรเยอะๆอย่างนี้นะคะ จะไม่ค่อยมีแล้วเนาะก็เลยจะกลายเป็นกระเป๋าไซส์นี้มากกว่าที่ใช้แล้วมัน practical สำหรับมินนะคะไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปนะคะ แต่ก่อนก็เป็นบ้าหอบฟางเหมือนกันนะคะ กระเป๋าก็คือแบบ tote bag แบบไซส์ใหญ่ๆนะคะ แบกจนแบบปวดหลังกันไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้หลังจากที่นั่นแหละ อย่างที่บอกว่าไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไปนะคะ มินก็เลยมีกระเป๋าไซส์นี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ตั้งใจว่าหลังจากเนี้ยก็คงจะเริ่มเพลาๆกับไซส์นี้นะคะ เพราะรู้สึกโอเค ตอนนี้ในตู้เราก็จะมีแต่ไซส์นี้ไปหมดนะคะ โอเค เกริ่นกันมาสักขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยนะคะ ใบแรก Wallet on chain ของมินเลยก็คือตัว Louis Vuitton นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้มิ้นสั่งมาจากเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ไปรับที่ช็อปเนาะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าใบนี้มันเป็นยังไงนะคะไซส์ก็คือดีงามมากใส่โทรศัพท์ได้ใส่ long wallet ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือที่มากับกระเป๋าของเขาเลยนะคะ เป็นเซ็ตแล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งเป็น card holder นะคะ ซึ่งมินไม่แน่ใจว่ามินเก็บไว้ไหนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้เพราะว่าเรามีตัว wallet ที่เป็น card holder ของเรา มินก็เลยเอาออกแล้วก็ไม่ได้ใช้ตัว card holder นะคะ แต่เดี๋ยวมินจะใส่รูปให้ดูนะว่าถ้าเราสั่งซื้อมันก็จะมาด้วยกันเป็นแก๊งแม่ลูกนะคะ มีคุณแม่แล้วก็มี ลูกใบเล็กซ้อนอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งณตอนนั้นที่ตัดสินใจซื้อจริงๆ อยากได้ตัวที่เป็น Louis Vuitton ที่เป็น monogram ของเขาอะแต่ว่าณตอนนั้นอะมันไม่มีนะคะแล้วมินก็ขี้เกียจรอก็เลยเอาที่มันมีในเว็บตอนนั้น ซึ่งก็คือเป็น Damier ตัวนี้นะเป็นลายนี้นะคะ ก็เลยกดสั่งด้วยสีของเขานะคะ ก็เป็นสีที่ everyday look มากๆนะคะแล้วมินช่วงหลังๆก็อินกับ earth tone แบบเสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแบบเบจขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าเออ อันนี้แหละเหมาะกับเราแล้วนะคะ หลังจากที่ใช้ไปนะคะ มิ้นชอบมากๆในเรื่องของไซส์มัน เพราะว่ามันใส่ได้เห็นแบบเนี้ย ดูด้านข้างมันค่อนข้างจะหนา มันใส่ได้หลายอย่างมากเลยนะคะลิปสติก card holder กุญแจรถก็ใส่เข้าไปได้นะคะ โทรศัพท์แน่นอนใส่ได้นะคะใส่ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะกว่าที่เราคิดไว้นะคะ ข้อเสียสำหรับมิ้นเลยนะที่หลังจากใช้เองนะคะ ก็รู้สึกว่าใส่โซ่ค่อนข้างเจ็บนะคะ แต่ก็นั่นแหละ Wallet on chain มันไม่ได้ออกแบบมาให้ เพื่อที่เราจะได้สะพายอะไรที่มันหนักๆขนาดนั้นนะคะ ซึ่งถ้าเวลาที่มินยัดอะไรเข้าไปเยอะนะสายโซ่มันก็ค่อนข้างจะกดมันก็จะเจ็บนิดนึงจะบอกว่าตรงแท็บตรงนี้แป๊กตรงนี้นะคะ ของมิ้นพังแล้วเพราะว่ายัดของลงไปเยอะมากนะคะ มันไม่แตบแล้วแต่ถามว่ายังปิดได้ไหมก็ปิดได้ แต่ว่ามันจะไม่เป็นแบบ magnet ที่ตอนที่เราได้มาตอนแรกอะที่มันจะติดหนึบตึ๊บลงไป Thank you เดี๋ยวขอออกไปเอา shake ก่อนเพราะว่าฝากสามีซื้อ shake มา ฝากสามีซื้อ shake นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับที่ใครกำลังมองดูรุ่นนี้อยู่นะคะ อีกหนึ่งข้อก็คือตรงนี้นะคะสำหรับใครที่อาจจะมีความรู้สึกแบบว่า อยากให้มันเรียบร้อยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะตามเท่าที่มินอ่านรีวิวมาก่อนที่จะซื้อนะคะเขาบอกว่ามันจะเพเยอขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตอนซื้อมาแรก ๆ มันจะปิดสนิทกว่านี้นะแต่พอหลังจากเราใช้ไปสักพักนะคะ ตัวนี้น้องก็จะเพเยอขึ้นมานะคะ ซึ่งถามว่ามันมีผลต่อการใช้งานไหมก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยงามมากกว่านะคะ แต่ถ้าคนไม่ได้detail อะไรขนาดนั้น ก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันดูแย่นะสำหรับมินมินก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่ถ้าเราไปอ่านรีวิวมาเราก็จะออกเออมันเป็นจริง ๆ ด้วยนะคะ ข้อเสียก็ยังมีข้อดีอยู่นะคะ ของสายโซ่อันนี้ก็คือมันปรับระดับได้นะคะ ก็เอาไปเปลี่ยนใช้เป็นหลายแบบมาก ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้ไซส์พอดีที่จะขึ้นไหล่นะ โอเคเลยหรือว่าจะถือ like this or like this ก็คือ cross body นะคะ สายมันถอดได้นะคะ จะถือเป็น clutch ก็ได้นะคะ หรือเราจะทำเป็น belt bag ก็ได้นะคะ คือด้วยความที่สายมันถอดได้และสายมันก็ค่อนข้างยาวนะคะ มันก็ทำให้มีลูกเล่นได้หลายอย่างทำได้หลายแบบเลยนะคะ ถือว่าเป็นใบโปรดมินมาก ๆ เลย โดยเฉพาะเวลาไปเที่ยวนะคะ ทนทานมากเลยนะ ความเป็น canvas ของเขาเราก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะสกปรกอะไรนะคะ ขนาดสีรู้สึกว่ามันเป็นสีที่จะเห็นคราบสกปรกง่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติมันเลอะจริงๆนะคะ ก็ผ้าเช็ดออกก็คือสะอาดเรียบร้อยนะ มันจะดูแลง่ายมากกว่าที่เป็นแบบหนังลูกวัวหนังแกะอะไรอย่างนี้นะสำหรับมินนะคะ practical มากๆ แล้วก็คือแบบสะดวกสบายมาก โอเคค่ะ ตัวต่อไป นะคะก็จะเป็นของ Dior นะคะ ซึ่งตัวนี้เหมือนกันนะคะ สีที่อยากได้คืออีกสีหนึ่งแต่ว่าณตอนนั้นที่สั่งของไปนะคะ มันไม่มีในเว็บไซต์เนาะแล้วก็แน่นอนหลังจากที่เรากดออเดอร์ไปนะคะ ก็จะมีสีที่เราอยากได้ตามมา แต่เราก็โอเค ก็มีการแบบแอบดูดวงนิดนึงนะคะ แล้วก็สีที่เราอยากได้มันคือสีน้ำเงิน ซึ่งมันไม่ค่อยถูกโฉลกกับเรา เราก็เลยโอเค สีนี้แหละมันเกิดมาเพื่อที่จะเป็นของเรานะคะ ก็เลยได้เป็นสีนี้มานะคะ อันนี้แอบเลอะง่ายนิดนึง จะมีคราบอะไรบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะมองไม่เห็นในกล้อง แต่ว่าเราที่เป็นเจ้าของเราจะเห็น <laughs> ตัวนี้นะคะน่ารักมาก มินก็ใช้ค่อนข้างบ่อย ตัวนี้จะไซส์เล็กกว่าตัว Louis Vuitton นิดนึงนะคะ ใส่ของได้น้อยกว่า เพราะว่าด้วยความที่ดีไซน์ของเขาดูด้านข้างนะคะ มันแคบข้างล่าง มันก็เลยทำให้เราใส่อะไรได้ไม่ค่อยเยอะ ก็คือโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ card holder ก็คือค่อนข้างแน่นแล้วนะคะ แต่มินก็ยังสามารถแอบใส่ลิปสติกได้หนึ่งแท่งนะคะ แต่ก็คือแน่นมากนะคะ ตัวรุ่นนี้ของ Dior นะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นที่เสียบ card นะคะ มีหลายช่องมากๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่มินก็ใช้ตัว card holder ของตัวเอง เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนกระเป๋ามันก็หยิบออกง่ายกว่านะคะ เขามากับตัวนี้นะคะ ตอนมินซื้อมินก็คือมินเป็นคนที่ชอบซื้อกระเป๋าที่มีลูกมาด้วย <laughs> มีลูกก็คือมีความกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยมาด้วยนะคะ ซึ่งถามว่าได้ใช้ไหม ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ส่วนใหญ่มินก็จะเอาไว้ใส่ที่เวลาไปเที่ยวต่างประเทศที่ประเทศที่เขาใช้ cash อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเอาใบนี้ไป บางทีก็ใส่กุญแจบ้านกุญแจรถอะไรอย่างนี้นะคะอ๋อแล้วก็มีด้านหลังสมมติว่าเราจะแอบใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ก็ยังใส่ได้บางทีมินก็เอาโทรศัพท์ใส่ช่องนี้ เพราะว่ามันก็จะหยิบออกง่ายกว่านะคะ แต่ถ้าอยากได้ที่มันแบบจึ๊กก็จะกดล็อกตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็นคู่แม่ลูกกันอย่างนี้นะคะ การใช้งานนะคะสำหรับมินนะ มินรู้สึกว่ามันก็ practical มากๆนะคะ ใส่ได้หลายอย่าง แต่ว่าอาจจะยัดได้ไม่เยอะเท่ากับตัว Louis Vuitton นะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นผ้าแบบมันก็จะดูแลยากกว่านะคะ มันก็จะเปียกง่ายกว่า เพราะว่าถ้าโดนน้ำโดนอะไรเงี้ยเวลาวางบนโต๊ะก็ต้องคิดนิดนึงนะ ส่วนใหญ่มินก็จะห้อยไว้ตรงเก้าอี้ของตัวเองนะคะ ก็จะไม่ค่อยเอาวางไว้บนโต๊ะ เพราะว่ามันก็จะเสี่ยงที่จะเลอะอาหารหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นตัว Louis Vuitton อะสามารถวางใช้คำว่าโยนตรงไหนก็ได้นะคะ ส่วนน้องคนนี้เขาก็จะบอบบางนิดนึง แต่เขาก็น่ารักมากเลยนะ So cute. Look at all small detail like Dior and everywhere Dior แล้วก็อ๋ออีกหนึ่งข้อที่มินชอบนะคะ ตัว chain ตัวโซ่ของเขานะคะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร antique gold หรอ มันจะมีความเป็นแบบ smoke มันจะไม่ shine มันจะไม่แบบเดี๋ยวเราเปรียบเทียบกับของ Louis Vuitton ที่มันจะเป็นสีทองที่แบบ shine แต่มินใช้มาสักพักแล้วนะ อาจจะเห็นความแตกต่างไหม <laughs> คือถ้ามองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นยิ่งซื้อมาแรก ๆนะคะ ตัว Louis Vuitton มันจะมีความแบบ gold แบบ shine แบบ shine กว่ามากนะคะ ส่วนตัวนี้มันจะมีความ smoky มันจะมีความแบบอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยพอจะเห็นภาพไหม ซึ่งอ่ะมินชอบตัว antique gold มากกว่านะคะสายมันปรับได้ถอดได้เหมือนตัว Louis Vuitton เลยนะ แล้วมินก็นั่นแหละก็ปรับใช้คล้ายๆที่มินโชว์ให้ดูจากตัว Louis Vuitton เมื่อกี้นะคะ ก็คือปรับเป็นสายสั้น สายสะพายข้างได้ ถือเป็นคลัชได้ ทำเป็น belt bag ได้ cross body ได้ ถ้าเป็นสะพายไหล่อย่างนี้นะ คือมิ้นเป็นคนแขนใหญ่ ไซส์มันก็เลยจะดูไม่แบบ ไม่ได้ดูแบบว่าพอดีกับแขนมิ้นขนาดนั้นนะ แต่สำหรับใครที่เป็นคนไซส์เล็กนะคะ หรือว่าตัวเล็กกว่ามิ้นนะ มินว่าแบบอันนี้คือน่ารักเหมาะกับขึ้นไหล่มากๆเลยนะคะ มิ้นเห็นหลายๆคนอะเขาตัวเล็กกว่ามิ้นอะแขนเล็กกว่ามิ้นอะแล้วเขาทำแบบเนี้ย คือมันดูน่ารักดู cute มาก แต่ถ้าเป็นมิ้นทำอะมันจะมีความแบบแอบเล็กไปนิดนึงนะ เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ซื้อไซส์ใหญ่กว่าเดิม หรือเราจะลดต้นแขน ไม่รู้ว่าไหนยากกว่ากันนะ เก็บเงินซื้อไซส์ใหญ่กับลดน้ำหนักโดยการทำให้แขนเล็กลงนะคะ แต่ใดๆก็คือ happy กับเขามากเลยนะ จบการรีวิว Dior นะคะ โอเคค่ะ ใบต่อไปนะคะ ชื่อของเขาอะไม่ได้ชื่อ wallet มินรู้สึกว่าไซส์มันอะอยู่ในแก๊งนี้ มินก็เลยเอามารีวิวด้วยนะคะ Balenciaga นะคะทุกคนสีนี้ <laughs> ก็เป็นสีที่กำลังอินช่วงนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกกลัวมากว่าน้องจะสกปรกเพราะว่ารู้สึกน้องจะเป็นหนังวัว แต่ว่ามินไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเทคนิคนี้ว่าอะไร คือเป็นการทำให้หนังวัวมันดูแบบไม่บอบบางเหมือนหนังวัวปกติอะ <laughs> มินไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ คือทำให้เนื้อมันดูหยาบๆแบบ grain หรอหรือคือมินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าเขาเรียกว่าจริงๆเรียกว่าอะไรเนาะ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกใบที่ใช้ง่ายมากๆ แล้วด้วยสีมันไปได้กับทุกชุดทุกลุคไม่ว่าวันนั้นคุณจะแต่งแบบชิลแค่ไหน หรือแต่งแบบหรูหรา มันก็ช่วยไป drop ความแบบหรูหราให้มันดูแบบง่ายขึ้นนะคะ แนะนำมากๆเลยนะคะ มันใช้ง่ายใช้ง่ายมากๆ แล้วก็หิ้วแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะสะพายเป็น cross body ก็ได้นะคะ ก็มีให้ปรับระดับแบบค่อนข้างเยอะเลยสำหรับมินนี่ก็ใช้เป็นตัวล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้จะอยู่ประมาณตรงสะโพกพอดี ดูสิขนาดชุดวันนี้เราแบบ summer แบบแป้นแลนขนาดนี้นะคะ น้องก็ยังสามารถก็ไปด้วยกันได้นะ ก็ดูไม่แย่ดูไม่แตกต่าง ถ้ามิ้นไปใช้ตัวแบบ Dior อย่างเงี้ย ก็จะดู contrast กันนิดนึงปะไม่รู้มันจะดูแอบ contrast นิดนึง แต่มินรู้สึกว่าตัวเนี้ยไปได้กับทุก outfit จริงๆนะคะ รีวิวการใช้งานนะคะ ก็อย่างที่บอกว่า happy กับน้องคนนี้มากๆ เพราะน้องรักษาง่ายแล้วน้องก็สีมันไปได้กับทุกลุคทุกสไตล์ทุก outfit ของเรานะคะ โอเค มาดูข้างในกัน มินว่าตรงนี้มันจะแคบนิดนึงนะคะ มันก็จะลำบากกับเวลาเราจะล้วงเอาของ เฮ้ย มี card holder พอมินเพิ่งใช้ใบนี้ไปนะคะ ก็เลยยังมี card holder แอบอยู่ในนี้นะ ก็ใส่อะไรได้บ้างนะคะ ก็ด้านข้างมันค่อนข้างกว้างใช่ไหมแล้วมันถูกออกแบบมาเพื่อที่จะใส่โทรศัพท์มือถือ และด้วยความที่มันเป็นแนวตั้ง มันก็คือยัดของได้เยอะมากทุกคน แต่แค่มันจะหยิบยากเพราะข้างบนเนี้ยมันค่อนข้างแคบ หรือมิ้นมือใหญ่ไม่รู้นะ ก็เลยรู้สึกว่ามันหยิบยาก แล้วก็มันไม่มีซิปนะคะ จะเป็นตัวแป๊กแบบนี้ ซึ่งตัวแป๊กก็คือโอเคเป็น magnet นะ ใส่โทรศัพท์มือถือ card holder ลิปสติก ยิ่งลิปสติกนะ เพราะว่ามันเป็นแนวตรงอยู่แล้วใช่ไหมก็ใส่แท่งลิปสติกลงไปได้เลย มิ้นใส่ได้หลายอย่างมากเลยนะ กุญแจรถกุญแจบ้าน ราคานะคะ ถ้าเทียบกับ 2 ตัวถูกกว่ากับ 2 ตัวที่ผ่านมานะคะ มิ้นจำราคาแน่นอนแน่นอนไม่ได้ แต่ตอนที่มิ้นซื้อมันเป็นช่วงที่มันเซลล์อยู่ด้วยนะคะ ก็ได้มาในราคาเซลล์ด้วย ก็เลยถือว่าคุ้มค่าแบบคุ้มค่ามากๆนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเดินทางกันมาใกล้จะจบแล้วนะคะ ส่วนใบสุดท้ายนะคะ ใบนี้มิ้นเพิ่งได้มานะคะ แล้วก็ใช้งานไม่กี่ครั้งเองนะคะ ก็เลยจะรีวิวได้เท่าที่จำนวนที่เราใช้งานเนาะณตอนนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่สามารถรีวิวได้แบบว่าเหมือนคนที่เขาใช้มานานแล้วอย่างเงี้ย น้องคือ Celine นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่หลังจากที่ลิซ่าเป็น brand am นะคะ ก็ขายดิบขายดีหลังจากที่เขาเปลี่ยนดีไซเนอร์ขึ้นมานะคะ ก็เหมือนมินรู้สึกว่าเขาก็ทำให้มันดูแบบเด็กขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนแบบสนใจ ตัวนี้มินได้มาตอนคริสต์มาสปีที่แล้วนะคะ เป็นของขวัญจากคุณสามีนะคะ น่ารักมากเลยเราลองสะพายให้ดูนะคะ ขออภัยนะคะ อาจจะไม่เข้ากับ outfit ที่เราใส่ในวันนี้ เรื่องของเรื่องอะคือไม่ได้ plan จะทำวิดีโอ ก็พยายามใส่ชุดอะไรที่แบบสบายตัวนึกออกไหมแล้วหลังจากนั้นก็นึกได้ว่าฉันอยากทำวิดีโออยู่ๆก็คือนี่แหละหน้าก็ไม่แต่งนะคะทาลิปสติกแล้วก็มานั่งถ่ายเลย นี่คือเบื้องหลังของช่องมินนะ คือไม่ค่อย plan อะไรนะคะ อยากทำอะไรก็ทำเลย โอเค กลับมารีวิวกระเป๋ากันต่อ ขึ้นไหล่ก็คือจะปัญหาคล้ายๆกับตัว Dior ก็คือพอเราแขนใหญ่นะคะ เราก็จะรู้สึกว่าน้องแอบเล็กไปนิดนึง แต่สำหรับคนที่เขาไซส์มินิกว่ามินหรือแขนเล็กกว่ามินนะก็จะน่ารักมุ้งมิ้งมากมุ้งมิ้งมากนะคะ ก็ cross body ได้แล้วก็สะพายข้างได้มินว่าสะพายข้างอะสายก็คือแบบโอเคเลยสำหรับความสูงมินนะมินสูง 165 นะคะสะพายข้างก็คือน่ารักไม่ลุ่มล่ามนะคะ cross body ก็จะแบบก็ดีมากนะคะ ข้างในนะคะก็จะมีที่เป็นสาย card นะคะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลย <laughs> ใช้ไป 3-4 ครั้งเองนะคะ ข้อดีของตัวนี้นะคะ อย่าง 2 ตัวที่แล้วเนาะของ Dior กับของ Louis Vuitton นะคะ ที่มิ้นบ่นๆไปก็คือจะเป็นเรื่องสายโซ่ที่มันเจ็บไหล่ใช่ไหม อันนี้ก็คือตอบโจทย์มากนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นหนังตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะไม่กดบ่าเราก็คือโอเค you อยากยัดอะไรหนักเท่าไหร่ใส่ลงไปได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างมันก็จะกว้างเห็นไหมมันก็จะยัดอะไรได้ค่อนข้างเยอะ เปิดปิดก็สะดวกสบายนะคะ น่ารักมากสำหรับใบนี้ข้อเสียไม่รู้คืออะไรอะราคาเหรอ ได้ไหมเป็นข้อเสีย เพราะว่าถ้าเทียบกับ 2 ตัวที่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะราคาสูงกว่า แต่ถ้ามองกันที่ความประณีตความน่ารักก็อันนี้ก็ชนะนะไม่ลำเอียงเลย <laughs> แล้วก็สีโซ่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ antique แต่ก็ไม่ใช่ที่เป็นแบบประกายวิบวับเหมือนตัว Louis Vuitton นะ ซึ่ง Louis Vuitton หลังจากใช้งานไปสักพักมันก็ไม่ได้วิบวับขนาด อันนี้คะแนนความน่ารักก็คือเต็มร้อยมากๆเลยนะคะสำหรับคะแนนใช้งานนะอย่างที่บอกว่ามินใช้ยังไม่บ่อยมากนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีข้อเสียอะไรบ้างตามมานะคะ แต่ so far นะคะก็คือ happy กับเขามาก และจะสังเกตว่าหลังจากที่มินมี Louis Vuitton ที่เป็น canvas ใช่ไหมมินก็แบบ so in love with canvas นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันดูแลง่ายสำหรับเราที่เป็นคนแบบสะเพร่าเป็นคนเลินเล่อเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรเยอะนะคะ รู้สึกว่าถ้าเรามีเป็นวัสดุ canvas มันจะเหมาะกับเราที่สุดแล้วนะคะ That's it for today ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะก็เป็นการรีวิวแบบที่อาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลได้ครบถ้วนนะคะ แต่ก็เป็นรีวิวจากผู้ใช้จริงเนาะเป็นการมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์มากกว่านะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหากระเป๋าไซส์นี้หรือว่าสไตล์นี้นะคะ ก็หวังว่าจะช่วยเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนก็วิดีโอนี้นะคะ ก็คงจบลงที่เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching and see you next video. แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ได้กินน้ำสักที คอแห้งนะเอาจริงๆ